ไปฉีดหน้าผากถึงเกาหลีอยากสวย แต่ดันพังเป็นคลื่นเหมือนในทะเลเลย ขึ้นชื่อว่าเกาหลีแล้วเนี่ยทำหน้าออกมาต้องปังแน่นอน แต่ว่าหลังทำอะค่ะผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นที่ประทับใจเลย เพราะว่าฟิลเลอร์อะเป็นคลื่นอยู่ที่หน้าผากคือผิดหวังมากแล้วก็คือเสียใจมากทั้งเครียดทั้งเสียใจทั้งวิตกกังวลฟอยก็รออยู่ที่เกาหลีถึง 14 วัน ก็ยังเป็นคลื่นคุณหมอแก้อะไรไม่ได้ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ research หาข้อมูลทุกอย่างจนมาเจอที่ Patrawut Clinic นะคะ แล้วก็รีวิวเนี่ยเขาแน่นมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอเขามีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี เราก็เลยมั่นใจที่จะทำตรงนี้ ผลลัพธ์ที่ได้คือมันเกินคาดมากทุกคน เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าหน้าของเราอะสวยขึ้นกว่าก่อนที่จะฉีดฟิลเลอร์อีก แล้วก็ไม่คิดว่างานแก้มันจะออกมาดีขนาดนี้ คุณหมอก็ต้องเก่งมากๆ ก็เลยรู้สึกประทับใจที่นี่มากค่ะ
การฉีดฟิลเลอร์หน้าผากให้เรียบเนียนไม่เป็นคลื่นจำเป็นต้องใช้เทคนิคพิเศษ MIPCT โดยใช้เข็มปลายทู่ฉีดชั้นลึกใต้กล้ามเนื้อ กระจายวางตำแหน่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมแต่ละบุคคลทำให้สวยเรียบเนียนและปลอดภัย
อย่างที่ประทับใจเลยก็คือคุณหมออะทำแล้วเราสวยขึ้นเราดูดีขึ้น หน้าผากเนี่ยมันเป็นจุดที่ต้องละเอียดอ่อนมากๆ มันเส้นประสาทเยอะมันฉีดยากอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาฉีดมั่วๆไม่ได้มันอันตราย แล้วคือคุณหมออะเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านระบบประสาทและสมองอยู่แล้ว เราก็เลยมั่นใจด้านความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือคุณหมอมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี และเคสรีวิวมากกว่าหมื่นหมื่นเคสที่นี่นะคะเขาใช้ฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐานนะคะ มีอย.ได้ของแท้แน่นอน